บักโคยงู บักโคยงูนี่
ทางเลือกที่ลองได้
ของดีที่คนมองข้าม
สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ
ไผแน่ที่รู้ว่าหญ้าอันนี้คืออีหยังบ้านข่อยเอิ้นหญ้าบักโคยงู <laughs> มันเป็นน้ำนั่นนี่ครับ ปักนี่เจ็บเลยได้เลย <laughs> เบิ่งชัดๆนะครับนี่ คนไทยเขาสีเอิ้นหญ้าพันงูขาวนะครับ แบบนี้แหละ เป็นวัชพืชที่ไร้ค่าแต่สรรพคุณดีมาก
อีหลาสิเก็บค่ะ
เอาเก็บดึงเอาเลย <laughs> ได้มาทุกส่วนแล้วนะครับตั้งแต่รากยันดอกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่คือหญ้าบักโคยงูหรือหญ้าพันงูขาวไผเป็นโรคไต ไตเสื่อม และก็ไอ ไอนะครับ ไอแบบ <laughs> ไอแบบเรื้อรังหรือหรือไอยังใดก็แล้วแต่เป็นโดนซ้ำใดก็แล้วแต่ไปหามาหญ้าบักโคยงู <laughs> คนทั่วไปบ่ค่อยรู้เท่านั้นเองนะครับ ความจริงนี่ ทุกคนน่ะรู้ทุกคนน่ะเห็นนะครับ แต่ว่าส่วนมากสิบ่รู้ว่ามันมีสรรพคุณดีดีเว้าเรื่องไอก็เนาะ <laughs> แบบคนที่ไอแล้วไปหาเขาหรือว่าไปซื้อนู่นซื้อนี่มากินแก้มันบ่หายมันบ่เซานะครับ มาหาอันนี้ไปต้มเอาแบบยังซี่นะครับ เอาเอาทุกส่วนนะครับ แล้วก็เอาไปล้างน้ำสะอาดตากแดดให้แห้งนะครับ แล้วก็มาต้มดื่ม อันนี้เรื่องไอนี่บอกเลยว่าอาทิตย์เดียวเปิดอาดลาดบ่อยู่นะครับ เรื่องไอ เห<laughs> ลือแต่ไอรักเจ้า <laughs> ที่นี่มาเว้าเรื่องไต ไตมันบ่ดี ไตมันทำงานบ่นั่นบ่ปกติ หรือว่าไตเสื่อมเขาก็เอาตัวนี้มาฟื้นฟูมันนะครับ ฟื้นฟูโดยที่การที่เอานี่มาก็เอาแบบนี้แหละครับ ทุกส่วนนะครับ เอาทุกส่วนของต้นมะโคยงูนะครับ แล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาด สับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็มาต้ม ต้มดื่ม ต้มการดื่มนี่คือดื่มแบบแทนน้ำเลยนะครับ คือ กินต้องกินแทนน้ำนั่นแหละนะครับ โดยที่เขาสิทำไว้เยอะๆก็ได้นะครับ แบบต้มต้มให้เยอะแล้วก็มากรอกใส่ภาชนะหรือว่าขวดอย่างแช่เย็นไว้ได้นะครับ อันนี้อันนี้ดีอีหลีนะครับไอ้พวกไอ้ไตเสื่อมมันก็สิค่อยขยับขึ้นมาดีเรื่อยๆนะครับ แบบฟื้นฟูด้วยสมุนไพรบักโคยงูน่ะนะถึงแม้ทางเพิ่นสิแอนตี้อยู่นะครับ อันนี้ก็บ่ว่ากันนะครับ เขาอันนั้นมาก็บ่ว่ากัน แต่อันนี้คนทำแล้วมันคนหายคนดีขึ้น มันมีก็คืออยากให้ใส่อันนี้เป็นทางเลือก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้าพันงูเขียวนะครับ ที่ใส่แก้โรคไตนี่ได้นะครับ หญ้าพันงูเขียวที่อีสานพระเจ้าเคยลงไปหลายคลิปแล้วนะครับ อันนี้บักโคยงูนี่ก็ได้คือกัน เห็นผลดีคือกัน ยิ่งถ้าผู้ใดเป็นใหม่ๆอาการเพิ่งเริ่มต้นจังซี่สิดีมากเลยนะครับบ่ว่าสิใส่ด้วย ไอ้หญ้าพันงูขาวหรือว่าบักโคยงูหรือว่าหญ้าพันงูเขียว บักโคยงูนี่บ่วันบ่แม่นว่ามีดีซ้ำนั่นนะครับ แก้ปวดแขวปวดฟันก็ได้ โดยที่เราเอารากนะครับ เอารากของมันสิไปทุบทุบทุบแล้วก็จิ้มเกลือจักหน้อยแล้วก็มาอุดมาแตะหมองหมองที่ฟันมันเจ็บมันปวดนะครับ อันนี้ก็สิเสาเจ็บเสาปวดของดีที่คนมองข้ามที่คนมองบ่ใครเห็นนะครับ นี่หาได้ทั่วไปเลย น้ำขางทงขางทางมีเบิด น้ำคันทงคันแท้นากะมี
ทางเลือกที่ลองได้ค่ะหญ้าพันงูขาว สวัสดีค่ะ